สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่เป็นวิวที่อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ชั้น 3 ของสถานีรถไฟหาดใหญ่ นะครับ ซึ่งเป็นที่พักชั้น 2 ชั้น 3 นะครับ เป็นโรงแรมเก่านะฮะแล้วตอนหลังเข้ามารีโนเวทใหม่มาปรับปรุงสภาพใหม่นะครับ นู่นเป็น ร้านข้าวแกงร้านอะไรต่ออะไรนะครับที่อยู่ข้างหน้า สถานีรถไฟหาดใหญ่ครับผม แล้วก็มีรถตุ๊กๆอะไรมาจอดอยู่นะครับรอผู้โดยสาร นะครับเขาจะทางออกเขาจะอยู่ตรงนี้ พอออกมาเนี่ยก็จะมีตุ๊กๆลุมล้อมนะครับ นี่ก็เป็น วิวของตึกนะครับเมื่อก่อนชื่อโรงแรมอะไรธานีอะไรหรือเปล่าผมไม่ได้จำไม่ได้ ตอนเด็กๆผมเคยผ่านมาแล้วก็เห็นมันเป็นโรงแรมหรูเลย สมัยนั้นเนี่ย การพักหรืออะไรการเดินทางยังไม่ สะดวกเหมือนสมัยนี้นะครับก็พักกัน ค้างคืนนะฮะ นี่ก็เป็นตรงนี้เป็นธนาคารอิสลามนะครับแล้วก็เลยไปทางนู้นเนี่ยเห็นเป็นตึกเป็นโรบินสัน เลยไปอีกเป็นโรงแรมซากุระนะฮะ นี่ก็เป็นถนนที่เลียบกับทางรถไฟนะครับ นี่อยู่ชั้น 2นะครับของ สถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นตัวโรงแรม ให้ดูอันหนึ่งน่าจะเป็นกระจกเก่า ครับกระจกเก่า ของรฟท.นะครับ ก็เก็บมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ